สวัสดีครับผมพับบี้ในเกมไฮเทอร์บอลเยล part สอง <laughs> ผมไปเล่นนอกรอบนะครับงอ มาดูกันเลย เนี่ยดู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  นี่ นี่ นี่นี่นี่เทพปะล่ะ เนี่ย นี่นี่ นี่ อันนี้เป็นการแข่ง แข่งวัดประลองนะครับ นี่ก็มีหลายตัว แข่งประลองความเร็วนะครับ เต้นมาละ ผมเวลสองในนี้นะครับ แอมเรามาเล่นกันเลย ผมได้เทพขึ้น หลังจากที่ผมกากมา หนึ่งนะเนี่ยมันต้องอย่างนี้ นี่ก็สะเอ้ยเกลียดกูเกลียดโฆษณา What the What the fuck อันนี้มันกาก ไปกันเลย นี่ด่านจับเวลา ไม่ชอบเลยด่านจับเวลาน่ะ นอกรอบผมมาเล่นทั้งวันทั้งคืนเล่นตั้งแต่ตี เที่ยงคืน เล่นหมดอะ มันไม่ได้ใช้อะไรเลย ไปแล้วโว้ย เห็นยังเห็นได้ชัดว่ากูเทพ เนี่ยหอยเทพ เนี่ย จากหอยเทพเปล่า นี่งอ ชนะ งอได้ตังค์ได้ตังค์ อ๋อเทพปะล่ะ อืม เนี่ยดูซะก่อนว่าเทพเปล่าดูนี่นี่ดูมันโคตรเทพ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนที่ผมไปเล่นนอกรอบมาผมได้ตังค์เป็นหมื่นนั่น เข้าอันนั้นอ่ะ เอ้ยอะไรเนี่ยกันอันนั้นมาตอนท้ายคลิปไอ้สัส จัดไปลิปโพกระทิงแดง จัดไปครั้งใหญ่ไฟกระพริบ หรือว่าจัดไปแกงไก่ใส่กะทิ ใส่กะทิแล้วอร่อยปะอร่อยเลยฮะ อยู่ยาวๆสิบสี่นาที อ้าวแล้วอีกหนึ่งนาทีเอาไปใส่ฮินโด เอาไปใส่อินโด What the fuck อีขี้กากกูชนะมึงได้ไงไง กากมึงอะมาเลย ตีแม่แม่ เฮ้ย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  แสงผู้ใหญ่มันไม่ดีมันแหม โอ้ย ชนะชัวร์ โอ้ดิฟดิฟดิฟ ตามไม่ติดเลยดิ แม่ หอย ชนะ แม่ เทพปะล่ะ ไม่เคยเห็นหอยเทพหอยเทพกันหรือไง อืม โอ้ยชิวๆจัดมา ครั้งใหญ่แกงไก่ใส่กะทิ มาจะพูดวนทำไม ไปหมดถ้าสดชื่น มันแหม
อืมโอเคมาทางหัวนอนพ่อแม่เอามา
อืม ทำไมดูเหมือนจะช้าลงวะ มันแหม What the จึ๊บดิบโค้ง โอ้แพ้ ไม่ นี่เป็นครั้งแรกที่ไบบีแพ้ มันจะเสียงเชียร์ไปถึงไหนวะ แม่ง อะโมพุทธงปะไทยอะอันนั้นน่ะ มาเลย ได้หนึ่งคะแนนตลอด ทำไม ข้าถึงเป็นคนอย่างนี้ ถ่ายทอดสด ไปกันเลย โอ้ย หอยซิ่ง หอยซิ่ง ชนะชิวๆว้าหลีกไป โอ้มาเล่นตัวที่สองเลยดีกว่า โอ้ยอิ่มจัด แต่ประมาณสี่นาที เนี่ยมีการเล่นท่า ไม่ใช่เล่นท่าอย่างนั้นนะ เนี่ย หอยตัวจริงต้องไต่สลิง จึ๊บ จึ๊บ โอ้ย แต่ยังไงก็ชนะ ตบมือให้กับผู้ชนะหน่อย โอ้เดี๋ยวนะ ซื้อตอนไหนนะ โอ้โห มาหมด โอ้ย ไม่ดี หมายถึงตัวกู <laughs> ไม่ดี กูเกลียดจังเลย ไอ้น้ำมันเนี่ยน่ะ ไม่เคยผ่านสักรอบ มีผ่านแค่ด่านเดียวนั่นแหละ ด่านนี้จบปิดคลิปเลย ไหนเห็นไหม แล้วด่านเชี่ยอะไรเนี่ย What the fuck อ้าวผ่านนะ <laughs> โอ้ดีใจด้วยคุณผ่าน อ้าว ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ